ก่อนที่เขาจะเดินออกไปลิขิตก็กล่าวขึ้น ระพิน แกใช้โอกาสกันเขียนข้อความสั้นๆหลังนามบัตรและช่วยคนของแกนำไปให้ผู้บังคับบัญชาของกันได้ไหมหลังจากที่แกได้สังหารกันแล้ว เสือดำนั่งคิดอยู่สักครู่ ได้ครับและเขาก็พูดกับบริวารของเขา เฮ้ยให้คุณลิขิตเขียนจดหมายถึงผู้บังคับบัญชาของเขาเสียก่อนแล้วค่อยนำตัวออกไป ข้าจะรีบออกไปจัดที่เตรียมสำหรับยิงเป้าคุณลิขิตไว้ ขุนโจรพาตัวเองออกไปจากห้องทันทีคราวนี้ใบหน้าของนายตำรวจหนุ่มก็เริ่มซีดสลดและเริ่มนึกถึงความตาย ในสิบนาทีนั่นเองพิธีประหารชีวิตนายตำรวจหนุ่มก็เตรียมพร้อมที่บริเวณลานกว้างด้านหลังกระท่อมที่พักของพวกโจร บรรดาสมุนโจรทุกคนต่างยืนอยู่ในแถวเรียงเดี่ยวแต่ชายร่างใหญ่ซึ่งได้รับคำสั่งให้เป็นเพชฌฆาตยืนอยู่นอกแถวมือถือทอมสันซึ่งบรรจุกระสุนพร้อม เสือดำยืนหันหลังพิงต้นไม้ต้นหนึ่งความเงียบสงัดแผ่ไปทั่วบริเวณ นานๆจึงจะได้ยินเสียงนกและเสียงสัตว์ป่าแว่วมาแต่ไกล ขุนโจรมองไปทางกระท่อมคุมขังนายร้อยตำรวจหนุ่มบ่อยๆขณะนั้นยามผู้ควบคุมตัวลิขิตคนหนึ่งได้ออกจากกระท่อมหลังนั้นและวิ่งเหยาะๆตรงเข้ามาหาเสือดำมีอะไรเกิดขึ้นนะวะทำไมถึงยังไม่เอาตัวมา เขาถามสมุนของเขา คุณลิขิตเป็นลมครับพอลุกขึ้นจากเตียงก็สวนเซล้มลงเจ้าแสงกำลังช่วยพยาบาลผมจึงรีบมาเรียนให้พี่ดำทราบไว้ก่อน เสือดำถอนหายใจเฮือกใหญ่ น่าสงสาร ถึงแม้เขาจะมีใจเข้มแข็งสมเป็นลูกผู้ชาย แต่คนเราทุกๆคนก็ต้องรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งนั้นไอ้จวงเอ็งไปค้นดูห่อยาหอมบนโต๊ะในกระท่อมของข้าดูสิ จัดแจงละลายน้ำร้อนเอาไปให้คุณลิขิตเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรีบร้อนนักหรอกให้แกสบายใจเสียก่อนแล้วค่อยพามา สมุนโจรรับคำสั่งและรีบเดินไปที่กระท่อมเสือดำพวกบริวารเขาต่างพากันพึมพำ จอมโจรเลี่ยงไปนั่งบนก้อนหินใหญ่ก้อนใบหน้าของเขาหม่นหมองเขาเกือบจะถอนคำสั่งประหารชีวิตตำรวจหนุ่มผู้นี้ แต่เมื่อนึกถึงความเป็นโจรของเขาเขาก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งเพื่อบริวารยกย่องเขา เวลาผ่านพ้นไปทีละน้อยเกือบครึ่งชั่วโมงสมุนจนทั้งสองคนก็พาร้อยตำรวจตรีลิขิตออกมาจากกระท่อม กริยาท่าทางของลิขิตเงื่อนหงอยใบหน้าซีดเผือดเหมือนกับคนที่เพิ่งรื้อไข้ เรี่ยวแรงของเขาแทบจะไม่เหลือเลยแน่นอนละทุกคนก็ต้องเสียขวัญเสียกำลังใจเมื่อความตายปรากฏอยู่เบื้องหน้า เสือดำลุกขึ้นปราดเข้ามาหาเขาผู้หมวดเป็นยังไงบ้างครับ ลิขิตฝืนยิ้ม เปล่ากันสบายดีแต่ที่เป็นลมไปเมื่อกี้นี้เข้าใจว่าเป็นเพราะอดนอนเมื่อคืนอากาศมันเย็นเกินไปกันเลยนอนไม่ค่อยหลับไม่ต้องเป็นห่วงกันหรอกนะระพิน ให้กันตายเร็วๆเถอะก็จะได้ปิดฉากชีวิตของกันเสียที เสือดำประคองเขาพาไปเดินที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง หน้าบริวารของเขาเขาเรียกบริวารคนหนึ่งให้ออกมาจากแถวและสั่งให้มัดมือทั้งสองของลิขิตไขว้หลังไว้เพื่อให้การประหารได้เป็นไปโดยสะดวก ลิขิตวาบหวิวใจมีท่าทางเหมือนกับจะเป็นลมอีกมือทั้งสองข้างถูกมัดแน่นในตาของเขาเหม่อลอยมองไปยังทิวไม้เบื้องหน้าโน้น เสือดำเดินเข้ามายืนประชิดตัวนายตำรวจหนุ่มล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบผ้าเช็ดหน้าขนาดใหญ่ผืนหนึ่งออกมา ได้โปรดเถอะครับคุณลิขิต อนุญาตให้ผมใช้ผ้าเช็ดผืนนี้ผูกตาผู้หมวดก่อนเถอะครับ ผู้หมวดจะได้ใจแน่วแน่ ลิขิตพูดห้วนที่สุด ไม่ต้องระพิน กันมีสมาธิดีแล้ว กันจะมองดูกระสุนปืนที่มันออกมาจากกระบอกมายังหน้าอกของกัน สั่งยิงกันเถอะระพิน ขุนโจรยิ้มเศร้าๆมองดูร้อยตำรวจตรีลิขิตด้วยความสงสารและเห็นใจ ผู้หมวดอโหสิให้ผมเถอะนะครับขอให้วิญญาณของผู้หมวดจงเดินทางไปสู่คติภพเถิด ผมจะจัดการให้คนของผมนำนามบัตรของผู้หมวดไปให้ท่านผู้บังคับกองตามที่ผู้หมวดขอร้อง มีอะไรจะสั่งเสียผมอีกบ้างไหมครับ ลิขิตสั่นศีรษะ ไม่มีอะไร นอกจากขอให้ช่วยฝังศพของกันเสียด้วยอย่าทิ้งไว้ให้อุจจาตาเลยแกคงปฏิบัติตามคำขอร้องของกันได้ ครับผมรับรองศพของผู้หมวดเราจะทำพิธีฝังในตอนกลางวันนี้ให้สมเกียรติผมจะยิงสลุดให้ผู้หมวดห้าสิบนัดซึ่งตามธรรมดาผมไม่เคยให้เกียรติเชลยของผมเช่นนี้เลย การสนทนาสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ขุนโจรเดินกลับมายืนข้างขวามือของบริวารของเขาซึ่งทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาต พวกโจรทุกๆคนยืนนิ่งเฉยแทบไม่หายใจ ต่างจ้องตาเขม็งมองดูวาระสุดท้ายของนายตำรวจหนุ่ม ที่กำลังจะเป็นเป้ากระสุนทอมสัน ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะแล้วเสือดำก็ร้องออกคำสั่ง เตรียมยิง เพชฌฆาตซึ่งเป็นชายร่างใหญ่ยกทอมสันขึ้นประทับเล็งศูนย์ปืนหมายระดับหน้าอกของร้อยตำรวจตรีลิขิต นายตำรวจหนุ่มสงบสติอารมณ์นึกถึงพระเป็นที่พึ่ง สายตาของเขาจ้องมองดูปากกระบอกทอมสันตลอดเวลา เสือดำค่อยๆหันหลังให้เฉลยของเขาเพราะไม่ต้องการเห็นภาพที่ลิขิตล้มหวบลงสิ้นใจตายต่อหน้าต่อตาเขา นิ่งเงียบไปสักครู่เสือดำก็ออกคำสั่งต่อไป ระวัง ยิง ขุนโจรเย็นวาบไปหมดทั้งตัวเมื่อได้ยินเสียงกระสุนทอมสันคำรามขึ้นหนึ่งชุดประกายไฟแลบออกจากปากกระบอกปืนแลเห็นถนัดนายตำรวจสะดุ้งเฮือกเล็กน้อยแล้วร่างของเขาก็ค่อยๆล้มลงนอนตะแคงกับพื้นสิ้นใจตายหน้าอกถูกกระสุนปืนปลุพรุนไปหมด เสียงถอนหายใจของสมุนโจรดังขึ้นเสือดำถอดหมวกออกจากศีรษะหันมาทางเฉลยของเขาความเศร้าสลดใจบังเกิดแก่เสือดำเป็นล้นพ้น เขาเดินตรงไปที่ศพของนายตำรวจหนุ่มแล้วเสือดำก็ก้มศีรษะกระทำความเคารพ ผมไม่ได้ฆ่าผู้หมวดเพราะความโหดร้ายทารุณของผม แต่ผมฆ่าเพื่อรักษาวาจาสัตย์ของผมโปรดอโหสิให้ผมด้วย ครั้นแล้วเสือดำก็พาตัวเดินไปยังกระท่อมของเขา หันมาร้องตะโกนสั่งบริวารให้เตรียมขุดหลุมฝังศพและเขาจะทำพิธีฝังภายในชั่วโมงนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเสือดำต้องร้องไห้อาลัยรักและสงสารร้อยตำรวจตรีลิขิตคู่ปรับของเขา หนึ่งในหกของหน่วยเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจตรีลิขิตสุทธิขามที่เดินทางไปปราบเสือดำได้กลับมาถึงสุพรรณบุรีในตอนเย็นวันศุกร์เขาคือพลตำรวจสวัสดิ์ณ บัดนี้เขากำลังพาตัวเดินระทดระถวยตรงมายังสถานีตำรวจ คาใบคู่มือของเขาซึ่งปราศจากกระสุนยังคงสะพายแนบอยู่กับบ่าเสื้อเชิ้ตและกางเกงฟอร์มสีกากีของเขาขาดรุ่งริ่งหน้าตาเนื้อตัวเป็นริ้วรอยเพราะถูกหนามเกี่ยวแต่ก็อดที่จะนึกขอบคุณพระเป็นเจ้าไม่ได้ที่ทรงคุ้มครองป้องกันเขาช่วยให้เขาแคล้วคลาดจากกระสุนปืนของเสือดำพลสวัสดิ์ก้าวขึ้นบันไดโรงพักอย่างเงื่องหงอยกระปกกระเปียก พลตำรวจยามซึ่งเป็นเพื่อนของเขามองดูอย่างตื่นตื่นเฮ้ยสวัสดิ์ไปยังไงมายังไงกันวะเนี่ย ตำรวจยามกล่าวถามด้วยความแปลกใจสวัสดิ์ฝืนยิ้ม อย่าเพิ่งถามอะไรกันเลยผู้กองอยู่ไหม กันมีราชการด่วนจะรายงานให้ท่านทราบ ตำรวจยามมองเข้าไปห้องทางขวามือ โยท่านเพิ่งออกจากบ้านพักของท่านเมื่อสักครู่นี้เอง ทันใดนั้นพลตำรวจและนายสิบตำรวจหลายคนได้พากันเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังเขาและถามถึงผลของการติดตามจับยอดขุนโจรแห่งสุพรรณบุรี นายร้อยตำรวจโทในเครื่องแบบคนหนึ่งแหวกกลุ่มตำรวจปราดเข้ามายกมือจับแขนพลสวัสดิ์เขย่า สวัสดิ์ผู้หมวดลิขิตอะ ทำไมแกมาคนเดียว ผู้ถูกถามทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ ผู้หมวดกับตำรวจที่ไปด้วยไอ้หวังจะได้กลับมาแล้ว ผมคนเดียวเท่านั้นที่รอดตายหลบหนีมาได้อย่างหวุดหวิด ทุกคนตกตะลึงพลึงเพลิดไปตามกัน ไอ้ดำ ร้อยตำรวจโทอุทัยร้องขึ้นดังๆครับเราปะทะกับมันในป่า พลสวัสดิ์พูดเสียงเครือแต่กำลังของเราน้อยกว่า ไอ้ดำกับพรรคพวกมันล้อมเราไว้อย่างนานเนี่ย พวกเราถูกยิงตายทีละคนสองคน แล้วก็ตีฝ่าวงล้อมออกมา ไอ้ดำติดตามสกัดดักยิงเอาอย่างตามสบาย เพราะพวกเรากระสุนหมด ในที่สุดผมคนเดียวเท่านั้นที่หลบหนีมาได้ ข่าวที่ได้ทราบจากพลสวัสดิ์ทำให้ร้อยตำรวจโทอุทัยและพวกตำรวจที่ยืนห้อมล้อมพลสวัสดิ์เศร้าสลดใจไปตามกัน ไปหาผู้กองเดี๋ยวนี้สวัสดิ์ ร้อยตำรวจโทอุทัยพูดโดยเร็ว ท่านคงจะตกใจมากเมื่อได้ทราบเรื่องของแก เขายกมือฉุดแขนพลสวัสดิ์พาตัวตรงไปยังห้องพันตำรวจตรีขุนพิทักษ์ประชากรผู้บังคับกองตำรวจภูธรประจำจังหวัดนี้ ในเวลาเดียวกันนี้เองท่านขุนพิทักษ์กำลังนั่งอ่านคำให้การขั้นสอบสวนผู้ต้องหาคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้าผู้มีอิทธิพล ร้อยตำรวจโทอุทัยนำพลสวัสดิ์เข้ามาในห้องทั้งสองต่างกระทำความเคารพท่านด้วยวินัยอันดีงาม ท่านผู้บังคับกองลืมตาโพลงเมื่อแลเห็นพลสวัสดิ์อยู่ในสภาพบอบช้ำอิดโรยเช่นนี้ ลิขิตเสียที่เสือดำแล้วขอรับ ร้อยตำรวจโทอุทัยรายงานนำขึ้น พลสวัสดิ์หนีกันมาได้เพียงคนเดียว ฮะ ขุนพิทักษ์อุทานออกมาดังๆใจเต้นระทึกจ้องมองดูหน้าพลตำรวจในบังคับบัญชาของท่าน ยังไงกันแน่เนี่ยสวัสดิ์แกเล่าให้ฉันฟังสิ พลสวัสดิ์ยืนนิ่งในท่าตรง เป็นความจริงอย่างที่ผู้หมวดอุทัยกล่าวแล้วครับ ผู้หมวดลิขิตกับพวกผมถูกไอ้ดำกับพรรคพวกของมันฆ่าตายหมดเหลือไม่ก็ถูกจับเป็นเชลย ท่านผู้บังคับกองตระหนกใจอย่างยิ่ง สวัสดิ์เล่ารายละเอียดให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้นั่งนั่งตามสบายนั่งสิคุณอุทัยนั่งเถอะครับ ร้อยตำรวจโทอุทัยกับพลสวัสดิ์ต่างนั่งลงบนเก้าอี้คนละตัวตรงกันข้ามกับผู้บังคับบัญชาของเขาภายในห้องเงียบสงัดไปชั่วขณะ แล้วพลตำรวจเดนตายก็รายงานอย่างละเอียดการปะทะกันระหว่างหน่วยตำรวจในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจตรีลิขิตกับกองโจรในบังคับบัญชาของเสือดำให้ท่านผู้บังคับกองทราบนับตั้งแต่วันที่ออกเดินทางไปจากสุพรรณบุรี ใบหน้าของพันตำรวจตรีขุนพิทักษ์ซีดสลดความรักความอาลัยต่อร้อยตำรวจตรีลิขิตกับพลตำรวจห้าคนได้บังเกิดขึ้นแก่ท่านเป็นล้นพ้น ท่านผู้บังคับกองได้ซักไซ้ไล่เหลียงพลสวัสดิ์อยู่เกือบครึ่งชั่วโมงในที่สุดท่านก็มั่นใจว่านายตำรวจกระดูกเหล็กกับตำรวจอีกห้าคนคงจะเสียชีวิตไปแล้วด้วยน้ำมือของเสือดำกับสมุนโจร ท่านผู้บังคับกองตื้นตันใจจนแทบพูดอะไรไม่ได้ ท่านมองดูร้อยตำรวจโทอุทัยแล้วกล่าวว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณลิขิตกับตำรวจอีกห้าคนคงตายหมดแล้วและคงจะต่อสู้กับไอ้เสือดำอย่างสมเกียรติ ร้อยตำรวจโทอุทัยขบกรามแน่นลิขิตเป็นเพื่อนที่ดีของเขาคนหนึ่งถึงแม้ว่าเพิ่งจะได้รู้จักกันชั่วเพียงเวลาเล็กน้อยก็ตาม ผู้กองครับโปรดอนุญาตให้ผมเดินทางไปสังหารไอ้ดำกับพรรคพวกของมันเถอะครับ แต่หากว่าผมเสียทีมันหรือสังหารมันไม่ได้ผมจะขอลาออกจากราชการตำรวจ ขุนพิทักษ์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ผมยังสั่งงานอะไรคุณไม่ได้หรอกในเรื่องที่เกี่ยวกับเสือดำ ท่านพูดจบก็ลุกขึ้นยืน เท่าที่เราต้องเสียนายตำรวจคนหนึ่งและพลตำรวจอีกห้าคนนะมันเป็นเรื่องสลักสำคัญมาก ผมจะไปที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขเดี๋ยวนี้เพื่อรายงานด่วนไปถึงท่านอธิบดี ขอให้ท่านจัดส่งกองปราบพิเศษมาสุพรรณโดยเร็ว คุณอุทัยแต่หากว่าอธิบดีท่านบัญชาให้ผมจัดกำลังตำรวจที่นี่ร่วมมือกับกองปราบพิเศษแล้วก็ผมจะให้คุณไปปะทะกับเสือดำดังความประสงค์ของคุณ ร้อยตำรวจโทอุทัยยิ้มออกมาได้ ขอบคุณครับผมอยากออกป่ามานานแล้วผมจะได้มีโอกาสพบพวกโจรหลายหมู่หลายคณะอยู่ที่โรงพักเนี่ยผมไม่ค่อยจะได้ทำงานสลักสำคัญอะไรเลย ท่านผู้บังคับกองเปลี่ยนสายตามาที่พลสวัสดิ์ ไปพักผ่อนเถอะสวัสดิ์เรื่องนี้ควรจะรู้กันแต่ในวงของพวกเราเท่านั้นเข้าใจไหมอย่าไปเล่าให้พวกประชาชนฟังเป็นอันขาดเพราะจะเสื่อมเสียเกียรติของเราและทำให้ประชาชนหวาดเกรงอิทธิพลของเสือดำ ขุนพิทักษ์พาตัวเดินออกจากห้องทำงานของท่านเพื่อรีบไปที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข ร้อยตำรวจตรีอุทัยกับพลสวัสดิ์ลุกขึ้นยืนตรงแล้วตามท่านออกไปห่างๆพวกนายสิบและพลไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนรีบล้อมหน้าล้อมหลังพลสวัสดิ์ต่างไต่ถามเรื่องราวกันเสียงแซดไปหมด ก่อนที่ท่านผู้บังคับกองจะลงไปจากสถานีพลตำรวจภูธรในเครื่องแบบคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาท่านหยุดยืนชิดเท้าตรง ผู้กองครับมีจดหมายถึงผู้กองฉบับหนึ่งครับ ขุนพิทักษ์เอื้อมมือรับจดหมายซองสีฟ้าซึ่งจ่าหน้าซองถึงท่านด้วยระมือหวัดแกมบรรจงเป็นระเบียบเรียบร้อย ใครเป็นคนฝากมาให้ฉันเนี่ย ท่านถามห้วนๆใครก็ไม่ทราบครับเป็นผู้ชายอายุกลางคนเขาบอกว่าเขามาจากอำเภออู่ทองเขาพบกับผมที่ตลาดสั่งให้ผมรีบนำจดหมายนี้มาให้ท่านผู้กองและบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ขุนพิทักษ์นึกเฉลียวใจทันทีท่านเดินไปนั่งม้ายาวทางด้านขวาของสถานีตำรวจฉีกซองออกดึงนามบัตรสีขาวออกมา ด้านหน้าของนามบัตรปรากฏยศและนามของร้อยตำรวจตรีลิขิตสุทธิขาวเมื่อพลิกด้านหลังท่านก็ได้พบลายมือของนายตำรวจเหล็กเป็นครั้งสุดท้าย เรียนผู้บังคับกองผมถูกเสือดำจับเป็นเฉลยและจะถูกยิงเป้าผมได้ปฏิบัติหน้าที่ของผมสมเกียรติแล้วลิขิต จบข้อความในนามบัตรแผ่นนี้ด้วยความสลดใจท่านผู้บังคับกองนั่งนิ่งเฉยท่านรู้ดีว่านายตำรวจผู้กล้าหาญซึ่งอยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านคงจะเดินทางไปสู่ปรโลกแล้ว ความรักความอาลัยลิขิตได้บังเกิดขึ้นแก่ท่านเป็นล้นพ้นความทรนงองอาจของเสือดำที่สังหารร้อยตำรวจตรีลิขิตด้วยการยิงเป้าเป็นเหตุให้หนังสือพิมพ์ลงข่าวอย่างคลึกโครมผู้บังคับกองตำรวจภูธรสุพรรณบุรีได้โทรเลขด่วนรายงานรายละเอียดให้อธิบดีกรมตำรวจทราบ อัศวินหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษคือร้อยตำรวจโทยงยุทธได้รับคำสั่งด่วนให้นำสันติบาลได้บังคับบัญชาของเขาเดินทางมาสุพรรณบุรีในวันอาทิตย์พร้อมด้วยอาวุธปืนทันสมัยระเบิดน้ำตาระเบิดขว้างปืนกลเบาแบรวิสอีกสองกระบอก ร้อยตำรวจโทยงยุทธเป็นนายตำรวจหนุ่มฝีมือเยี่ยมสังหารเสือร้ายมาหลายจังหวัดแล้วกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังมีประวัติดีที่สุดไม่เคยปรากฏว่าเคยล่าถอยหรือปราชัยพวกโจรการปะทะกันทุกครั้งย่อมหมายถึงความสิ้นสุดของเสือร้ายคนนั้น เสืออุ่นจิตแห่งชัยนาท เสือพร้อมเสือผลสองพี่น้องแห่งอ่างทองเสือแก้วแห่งลพบุรีต้องจบชีวิตด้วยมือยงยุทธจนกระทั่งพวกตำรวจให้สมญาเขาว่าอัศวินแห่งสันติบาล เหยื่อรายสุดท้ายของเขาคือเสือกิมไลอาชญาหมายเลขหนึ่งเจ้าหนุ่มลูกครึ่งจีนทำการปล้นในพระนครหลายครั้งอย่างอุกอาจแต่แล้วก็ถูกร้อยตำรวจโทยงยุทธกระหน่ำด้วยทอมสันคู่มือตายคารถยนต์เก๋งสีดำขณะที่กิมไลพาสมุนร่วมใจก้าวลงมาจากรถจะเข้าปล้นพ่อค้าจีนคนหนึ่งในตอนเย็นต้นสัปดาห์ที่แล้วมานี้ ยงยุทธกับตำรวจในบังคับบัญชาของเขาเดินทางมาถึงสุพรรณบุรีเย็นวานนี้เขาพักอยู่ที่สถานีตำรวจซึ่งท่านผู้บังคับกองได้ต้อนรับหน่วยกองปราบพิเศษอย่างเต็มที่ ผมพยายามจะสังหารไอ้ดำให้ได้ ร้อยตำรวจโทยงยุทธพูดกับคุณพิทักษ์แต่ผมต้องขอร้องให้พลสวัสดิ์เป็นผู้นำทาง พาผู้ผมไปค้นรังไอ้ดำผู้กองจะขัดข้องไหมครับ คุณพิทักษ์อนุญาตทันทีและเรียกพลสวัสดิ์ให้มาพบกับอัศวินมือหนึ่งแห่งกองปราบพิเศษ รุ่งขึ้นวันจันทร์เวลาประมาณแปดนาฬิกาหน่วยกองปราบพิเศษก็ออกเดินทางเข้าป่าสูงมุ่งตรงไปยังถิ่นของเสือดำจอมโจรที่ตำรวจไม่มีความประสงค์ที่จะจับเป็นประชาราษฎรชาวสุพรรณบุรีต่างนึกภาวนาขอให้ร้อยตำรวจโทยงยุทธได้สังหารเสือดำสมความปรารถนา บรรดาพ่อค้าทั้งหลายอกสั่นขวัญแขวนไปตามกันไม่มีความสุขเลยเมื่อทราบข่าวว่าร้อยตำรวจตรีลิขิตและตำรวจในภูธรในบังคับบัญชาห้าคนถูกเสือดำกับบริวารฆ่าตาย กองโจรของเสือดำย้ายรังใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ปะทะกับหน่วยตำรวจของร้อยตำรวจตรีลิขิต ท่ามกลางป่าดงพงไพรระหว่างแดนต่อแดนของจังหวัดสุพรรณบุรีกับกาญจนบุรี ขุนโจรกับบริวารของเขาได้อพยพมาสร้างรังใหม่ที่บริเวณขุนเขาอันซับซ้อนสุดสายตา ข่าวการเคลื่อนไหวของร้อยตำรวจโทยงยุทธทราบถึงเสือดำแล้วมันทำให้เขาหนักใจอย่างที่สุดเพราะเขาทราบดีว่าอัศวินหนุ่มแห่งสันติบาลเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บเคยสังหารเสือร้ายมามากต่อมากและกองปราบพิเศษนั้นย่อมมีอาวุธยุทธภัณฑ์มากมาย ขณะนี้กระสุนปืนของเสือดำกำลังขาดแคลนมีเหลืออยู่อีกเพียงเล็กน้อยเขาส่งคนเข้าไปในเมืองหลายครั้งขอกระสุนปืนจากเศรษฐีคหบดีบางคนที่อยู่ในอำนาจของเขาและเคยส่งกระสุนปืนกับเงินทองมาให้เขาใช้ แต่คนเหล่านั้นไม่ยอมให้ความช่วยเหลืออะไรอีกเพราะมั่นใจว่าเสือดำคงจะสิ้นชีวิตด้วยน้ำมือร้อยตำรวจโทยงยุทธอัศวินหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษคนนี้ ตอนเย็นวันพฤหัสบดีเสือดำเพิ่งเสร็จจากการทำธุระกับอาหารมื้อเย็นเขาพาตัวเองมานั่งพักผ่อนบนแคร่หน้ากระท่อมที่พัก และสนทนากับบริวารของเขาซึ่งนั่งห้อมล้อมอยู่ สมุนโจรคนหนึ่งถูกใช้ไปสังเกตการในสุพรรณบุรีได้กลับมาถึงเมื่อตอนบ่ายวันนี้รายงานให้เขาทราบว่าหน่วยตำรวจกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจโทยงยุทธกำลังเดินทางบ่ายโฉมหน้ามุ่งตรงมาเพื่อทำการปราบปรามเขากับบริวาร ข่าวนี้ไม่เป็นมงคลกับเขาเลยใบหน้าของเสือดำแสดงความวิตกเป็นทุกข์เขากำลังปรารภกับบริวารของเขาในเครื่องกระสุนปืนที่กำลังขาดมือไม่มีทางจะหามาเพิ่มเติมได้ ข้าคิดว่าพวกเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วถ้าเกิดปะทะกับกองปราบเรามีกระสุนพอต่อสู้กับเขาได้ไม่เกินสิบนาทีไปกาญจนบุรีเถอะว่าพวกเรา หรือใครเห็นยังไงว่ามาที่กาญจนบุรีเราอาจจะได้กระสุนปืนเพิ่มเติมจากเพื่อนของมเหศวรซึ่งรักใคร่นับถือข้ามากและมีน้ำใจดีที่สุดเคยให้ความช่วยเหลือข้ามามากต่อมากแล้ว บรรดาสมุนโจรต่างพากันเงยหน้ามองดูเขา นิ่งเงียบไปสักครู่ชายหนุ่มในวัยคะนองคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้น สุดแท้แต่พี่ศัตรูที่น่ากลัวของเราก็คือกองปราบ ขุนโจรพยักหน้า จริงอย่างเองว่าแต่ที่กลัวไม่ใช่หมายความว่าเราขลาดตาขาวเรากลัวเพราะกองปราบเขามีอาวุธดีกว่าเราเขาอาจจะมีเครื่องพ่นไฟและเครื่องยิงระเบิดแบบทหารก็ได้ พวกเราไม่ใช่กองโจรที่เข้มแข็งเหมือนอย่างเสือใบจะได้มีอาวุธยุทธภัณฑ์ดีๆพอที่จะต่อสู้กับกองปราบให้ถึงที่สุด ข้าน่ะเห็นว่าฐานะของพวกเราคับขันเสียแล้วเสบียงอาหารเงินทองก็ขาดมือลงทุกวันโอกาสที่จะออกจากป่าไปปล้นใครก็ทำไม่ได้ตราบใดที่หน่วยกองปราบพิเศษยังอยู่ในสุพรรณบุรีนี้ เป็นอันว่าตกลงอพยพไปกาญจนบุรีเถอะนะพวกเรา ทุกคนเห็นพ้องต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ไปเถอะครับพี่ดำ ชายร่างเล็กแต่แข็งแรงคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ถ้าเราไม่มีโอกาสได้ปล้นเราก็จะเดือดร้อนในไม่ช้า แน่นอนทีเดียวไอ้น้องชาย ข้อสำคัญที่ข้าหนักใจที่สุดก็คือกระสุน มีแต่ปืนไม่มีกระสุนมันก็เหมือนกับเรามีดุ้นสมัยดีๆนี่เองละเอาละถ้างั้นพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ออกเดินทางบุกเข้ากาญจนบุรีเลย ก่อนที่บริวารของเขาคนหนึ่งคนใดจะพูดอะไร เสียงปืนก็ดังก้องกังวาน สามถึงสี่ นัดติดๆกันในระยะห่างจากค่ายที่พักไม่เกินห้าร้อยเมตร ความสงบเงียบในป่าสูงทำให้เสียงปืนที่ได้ยินดังมาก ขุนโจรสะดุ้งเฮือกเตรียมตัวพวกเรา เขาพูดเร็วปรือไอ้ชมเขาปะทะกับตำรวจเข้าแล้ว ทุกคนพลุดลุกขึ้นพากันวิ่งไปในกระท่อมของตนสักครู่ก็ถืออาวุธปืนยิงเร็วคู่มือออกมารอคอยฟังคำสั่งจากเสือดำนายของเขา ขุนโจรสั่งให้บริวารคนหนึ่งเดินเข้าไปในกระท่อมเพื่อนำทอมสันมาให้เขา ชายร่างใหญ่คนหนึ่งถือปืนเล็กยาววิ่งกระหืดกระหอบตรงเข้ามาอย่างรีบร้อนเขาชื่อชมได้รับคำสั่งจากเสือดำให้ออกไปซุ่มยิงหมูป่าเพื่อนำมาเป็นอาหารเลี้ยงดูกันในยามยาก พี่ดำหนีครับกองปราบบุกเข้ามาแล้วเขาตะโกนเรียกผมแต่ผมไม่หยุดเขาเลยยิงผมผมตอบไปหนึ่งนัดเสือดำรับทอมสันจากลูกน้องของเขาและมองดูแมกกาซีนปืนอันสุดท้ายที่มีอยู่ความคับขันเกิดขึ้นแก่เขาแล้ว หนีไว้พวกเราถอยไปตั้งรับที่ภูเขาโน่นทางปลอดภัยของเราคือปีนข้ามภูเขาลูกนี้ไปมิฉะนั้นเราจะถูกล้อม พวกโจรทิ้งค่ายล่าถอยทันทีทันใดนั้นเสียงปืนยิงเร็วของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดังระรัวขึ้นเสือดำกับบริวารถูกยิงมาจากทิศทางต่างๆหลายแห่ง ร้อยตำรวจโทยงยุทธกระจายกำลังตำรวจออกเป็นสามพวกรุกคืบหน้าบุกตรงเข้ามาหาเสือดำกับบริวารพวกโจรสู้พลางถอยพลาง แต่ได้รับคำสั่งจากเสือดำให้ยิงโดยประหยัดกระสุนการยิงห่างระยะเช่นนี้ทำให้หน่วยกองปราบพิเศษเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและภูมิประเทศก็เป็นที่กำบังธรรมชาติให้ฝ่ายตำรวจ ฐานะของหน่วยกองปราบจึงเริ่มต้นได้เปรียบนับตั้งแต่กระสุนนัดแรกได้ลั่นขึ้น กองโจรของเสือดำล่าถอยมาถึงภูเขาด้านหลังที่พักแล้วแต่ตำรวจกระชั้นชิดเข้ามาปีกขวาและปีกซ้ายรุกเข้าไปถึงภูเขาก่อนยิงตรึงพวกโจรไว้อย่างหนาแน่นกระสุนปืนยิงเร็วถูกสมุนโจรของเสือดำล้มตายถึงสามคนในเวลาติดติดกันแต่แล้วทอมสันในมือของขุนโจรก็สังหารสิบตำรวจตรีคนหนึ่งผงะหงายมองแลเห็นถนัด เสือดำพาบริวารหลบเข้าหาที่กำบังตั้งรับเจ้าหน้าที่ตำรวจระหว่างหมู่ก้อนหิน ร้อยตำรวจโทยงยุทธแต่งเครื่องแบบสง่าผ่าเผยเขาเป็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่งใบหน้าสวยเก๋ลักษณะท่าทางไม่ได้บอกความทรหดอดทนเลย แต่นายตำรวจรูปหล่อผู้นี้แหละที่ได้สังหารขุนโจรมาถึงแปดคนแล้วแต่ละคนล้วนแต่เป็นอาชญากรขนาดหนักยงยุทธถือทอมสันยืนกำบังอยู่ที่ต้นยางต้นหนึ่งยิงโต้ตอบกับพวกโจรอย่างไม่ลดละ เมื่อแลเห็นเสือดำกับบริวารเข้ารวมกลุ่มยงยุทธก็สั่งตำรวจในบังคับบัญชาของเขารุกเข้าไปเพื่อเข้าหาระยะตะลุมบอลและสั่งตำรวจที่เป็นคนสนิทของเขาให้ใช้ลูกระเบิดมือเพื่อสังหารขุนโจรให้ได้ แล้วระเบิดมือลูกแรกก็ดังสะเทือนเลือนลั่นขึ้น กลุ่มควันกระจายไปทั่วเศษหินและดินปลิวว่อนสมุนของเสือดำอีกหนึ่งคนเสียชีวิตทันทีระเบิดมือลูกที่สองถูกขว้างอีกลอยละลิ้วหล่นมาข้างหน้าขุนโจรพอดีแต่ชนวนยังทำงานอยู่ ด้วยความรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบเสือดำคว้าระเบิดมือขึ้นเหวี่ยงกลับมาทางฝ่ายเจ้าพนักงานตำรวจทันทีพอตกถึงดินก็ระเบิดสนั่นหวั่นไหว ต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่งหักโค่นแต่เคราะห์ดีที่เจ้าพนักงานตำรวจได้บังคับบัญชาของร้อยตำรวจโทยงยุทธไม่มีใครต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเลย พลตำรวจคนสนิทของยงยุทธยอมเสี่ยงภัยฝ่าแนวกระสุนปืนอันหนาแน่นของฝ่ายเสือดำคลานคืบเข้าไปทีละน้อยเพื่อจะใช้ลูกระเบิดมือสังหารเสือดำกับบริวารเมื่อได้โอกาสเขาก็ขว้างลูกระเบิดมือไปอีกหนึ่งลูก ลูกระเบิดตกเบื้องหน้าที่มั่นของเสือดำและระเบิดขึ้น แต่ก้อนหินที่กำบังอยู่ได้รับชิ้นระเบิดไว้ทั้งหมดเสือดำกับบริวารของเขาจึงรอดตายได้อย่างหวุดหวิด เสือร้ายจนมุมแล้วปีกซ้ายและปีกขวาของหน่วยกองปราบเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาและกำลังปีนขึ้นไปบนภูเขา ถ้าหากว่าตำรวจอยู่สูงกว่าพวกโจรก็คงจะถูกยิงตายหมดเพราะเป็นที่มองแลเห็นถนัด ดังนั้นขุนโจรก็สั่งให้บริวารของเขาล่าถอยเข้าถ้ำเป็นการเสี่ยงโชคชะตาเพื่อให้ยืดเวลาตายออกไป เสียงชายโยของหน่วยกองปราบดังขึ้นบรรดาเจ้าพนักงานวิ่งตรงไปยังถ้ำนั้นอันเป็นแนวต้านสุดท้ายของเสือดำและบริวารของเขา ขุนโจรปล่อยให้ลูกน้องวิ่งหนีเข้าไปในถ้ำก่อน ส่วนตัวของเขาเองยืนหยัดอยู่ปากถ้ำยกทอมสันขึ้นประทับยิงกราดแจกจ่ายกระสุนไปยังเจ้าพนักงานทำให้ตำรวจต้องรีบหมอบลงกับพื้นดิน หน่วยกองปราบลุกขึ้นวิ่งตรงมาที่ถ้ำทันทีร้อยตำรวจโทยงยุทธร้องตะโกนบอกตำรวจในบังคับบัญชาของเขาให้หยุดยิงหยุดยิงอย่าตามเข้าไปหยุดตำรวจทุกคนมาทางนี้ เขาพาตำรวจในบังคับบัญชาของเขาตรงมาที่หน้าถ้ำอธิบายให้ทราบว่าเสือดำกับบริวารติดจันแล้วอย่างไรเสียถ้ำนี้ก็ไม่มีทางที่จะออกไปทางอื่นแต่ถ้าตำรวจบุกเข้าไปก็คงเป็นเป้ากระสุนปืนของพวกโจร เราชนะแล้วพวกเรากันจะจับไอ้ดำโดยวิธีจับเป็น ยงยุทธพูดกับตำรวจของเขา หรือห้าคนยืนคุมเชิงไว้แต่ใครโผล่ออกมาและมีอาวุธปืนอยู่ในมือแล้วก็ยิงมันเสียก่อนที่มันจะยิงเราเข้าใจไหมล่ะ พวกลือหมดนี่ไปหากิ่งไม้แห้งๆมาว่าจะคลอกไอ้ดำมันทนสำลักควันไฟไม่ไหวก็ต้องทิ้งปืนเดินออกมาให้เราจับเอง